แอปดูดเงินออนไลน์ ภัยคุกคามไซเบอร์ ที่ใครเจอก็หมดตัว เทคโนโลยีในปัจจุบันมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อมาช่วยสร้างความสะดวกสบายให้กับโลกยุคดิจิทัลของเรา อย่างเช่น การทำธุรกรรมทางการเงินที่สามารถทำผ่านโทรศัพท์มือถือได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว แต่เพราะความง่ายก็อาจเป็นภัยร้ายให้มิจฉาชีพมาดูดเงินในบัญชีของเราให้หายวับไปกับตา ในขณะที่เรานั่งอยู่เฉยๆ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็เป็นได้ กลลวงของมิจฉาชีพออนไลน์ จะแฝงตัวมากับคนที่เราอาจจะไม่ทันได้ระวังตัว อ้างเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ หน่วยงานราชการ เจ้าหน้าที่ธนาคาร บริษัทขนส่ง ร้านค้าต่างๆ ผ่านวิธีการสารพัด เช่น ส่ง SMS หลอกให้กู้เงิน หรือธนาคารอนุมัติวงเงินให้กู้ แล้วส่งลิงก์ดาวน์โหลด หลอกว่าคุณเป็นผู้โชคดี ให้กรอกข้อมูลส่วนตัว เพื่อรับรางวัลผ่านโซเชียลมีเดีย หลอกให้รัก romance scam ผ่านแอปพลิเคชันหาคู่ หรือแม้แต่ call center สวมรอยเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ แล้วหลอกเหยื่อโดยการส่งลิงก์ให้ติดตั้งแอปพลิเคชันปลอม ที่แฝงมัลแวร์ ควบคุมโทรศัพท์มือถือจากระยะไกล เมื่อแอปพลิเคชันปลอมถูกติดตั้งเรียบร้อย มิจฉาชีพจะสามารถเข้ามาควบคุมมือถือ และเข้าถึงข้อมูลของเรา แล้วโอนเงินออกจากบัญชีได้อย่างง่ายดาย แม้เราจะไม่ได้สัมผัสมือถือเลยสักนิดเดียว ตัวอย่างเส้นทางกลโกงของมิจฉาชีพแอปดูดเงิน ที่ปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากร โทรเข้ามาหาเหยื่อ โดยใช้ข้อมูลสร้างสถานการณ์ให้เหยื่อหลงเชื่อ จากนั้นมิจฉาชีพจะขอแอดไลน์อ้างว่าจะส่งข้อมูลต่างๆให้ มิจฉาชีพโทรหาเหยื่อผ่านไลน์แล้วส่งลิงก์ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันปลอม ที่แฝงมัลแวร์หลอกให้เหยื่อกรอกข้อมูลส่วนตัว เมื่อเหยื่อติดตั้งแอปพลิเคชันเสร็จเรียบร้อย หน้าจอโทรศัพท์จะค้าง และใช้งานไม่ได้ ในขณะนั้นมิจฉาชีพจะลงมือแฮ็กบัญชีธนาคาร แล้วโอนเงินออกทันที วิธีป้องกันเบื้องต้นไม่ให้ตกเป็นเหยื่อแอปดูดเงิน ไม่โหลดแอปพลิเคชันนอก store และแอปพลิเคชันที่ไม่น่าเชื่อถือ เอ๊ะ ทุกครั้งหากมีคนแปลกหน้าทักแชทหรือส่งข้อความมาหา และไม่กดลิงก์ที่แนบมาด้วย ไม่ให้ข้อมูลส่วนตัว หรือไม่กรอกข้อมูลส่วนตัวให้กับแอปพลิเคชัน หรือเว็บไซต์ที่ไม่น่าเชื่อถือ ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะ โดยเฉพาะเมื่อต้องเข้าแอปพลิเคชันธนาคาร หรือเว็บไซต์ที่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว ถ้าพบแอปพลิเคชันดูดเงินในเครื่อง ให้รีบเปลี่ยนรหัส ลบแอปพลิเคชันทิ้ง และรีเซ็ตล้างเครื่องใหม่ทันที หากรู้ตัวว่ากำลังถูกดูดเงิน โทรศัพท์มือถือค้าง มิจฉาชีพกำลังโอนเงินออกจากบัญชี ให้รีบปิดเครื่อง ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต และถอดซิมการ์ดออกทันที จากนั้นดำเนินการแจ้งความและติดต่อธนาคารเพื่อขออายัดบัญชีโดยเร็วที่สุด หากไม่อยากสูญเงินแบบไม่รู้ตัว เอ๊ะ สักนิดก่อนกดลิงก์ใดๆ และสามารถตรวจสอบรายชื่อแอปพลิเคชันอันตรายกว่า 200 รายชื่อ ได้ทางเว็บไซต์กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หากมีข้อสงสัยต้องการร้องเรียนหรือประสบปัญหาธุรกรรมออนไลน์ โทรมาที่สายด่วน 1212 ETDA ศูนย์ช่วยเหลือและจัดการปัญหาออนไลน์ เจ้าหน้าที่พร้อมให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง 1212 ETDA ศูนย์ช่วยเหลือและจัดการปัญหาออนไลน์ โดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม